ขายที่นา อยู่หลังเทศบาลหันคา เขตอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท เนื้อที่ สี่ ไร่ ขายยกแปลงไม่แบ่งนะครับ ห่างจากตัวอำเภอหันคาประมาณ หนึ่งจุดห้า โล ห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ แปดร้อย เมตร ไฟฟ้าเข้าถึง ไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินเลย การคมนาคมสะดวก ด้านหน้าติดถนน กว้างประมาณ หกสิบสาม เมตร พื้นที่บริเวณนี้ส่วนมากจะทำนาเป็นหลัก น้ำมีตลอดทั้งปี เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัย ปลูกผัก ทำไร่ ทำนา ทำสวน น้ำไม่ท่วม ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขายไร่ละ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง ราคาต่อรองได้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อ จะขาย บ้าน ที่ดิน ติดต่อมาได้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ทางเพจและช่องยูทูบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ